อุ้ย โอ้เก็บเอาเก็บเอามาเบิ่งโอ้พี่ โอ้ย โอ้ นี่
อุ้ยได้หลายเว้ย
อุ้ยได้หลายเลยเนาะตักเอาหลายโปวดพี่น้อง หลายโพดโพ เออตัวหน่อยมันแรงๆอยู่เนาะ
จับปลา
<laughs> มาแต่ละบาทแม่เอาต้องเอามือส่วนขึ้นได้สิเบิ่ง
นั่นแหละ
มึงสิล่ะ หมานๆเลยค่ะ
เห็นห่างกับชิหัวอีกทีเนาะ
ได้สิโทษเก็บนี่
มาแก่นี่หยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อฟ้ามือนี้สิพามาเอาปลาซิว
เออถ่ายสายก็เครื่องสูบน้ำนะ
เขา สูบจ่อยพี่รองมองใส่กุ้งโอ้ยนี่
ถ่ายรูปรถนะ
เสียดายเบิ่งขอนอยู่ปลาซิวหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดปลาหน่อยค่ะ พูน เดี๋ยวสิพาลงไปเอาเดี๋ยวแป้วสวิงอยู่ค่ะพี่น้อง
รถ
เบิ่ง
ถ่ายรูปรถนะ
นี่ขึ้นมาในหัวสูบ
รถคันนี้แหละสูบ
โอ
รถไถคันนี้แหละสูบ
้ยรถไถกับเอาอันนี้สวิงมาห้อง
มันดูดว่าหายเลยนี่
รถไถ
มันดูดกันว่าหายเลยขาวจานผ่านเลย
ยุค 90หรือยุค80โอ้ย เบิ่งติล่ะปลาซิวพี่น้องเอ้ยไปขาวๆอยู่ปุ้ย
เก็บพี่น้องเก็บ เก็บ
หลายคัก ไปเดี๋ยวสิพาไปวิทย์เอาทางลาง
โอ้ยอ่ะ ไปแต่หนาดเดียว
เอเล่ผัดบ่อของห้องเอาโอ้ย
ของมาห้องเอาหยัง ห้อง
พี่น้องเมืองหลายคัก ปลาซิวเด้อค่ะนี่
สอนเอาเลย
โอ้ยมีแต่หยิบต้มเลยนะ
วิทย์เอา วิทย์เอาวิทย์เอา โอ้ย
ของบอ
นี่ก็คอยเป็นหลักเอา
บ่ทันได้ทักทายพี่น้องอยู่
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดียามเช้า
อู้มีกุ้งนำนี่
อย่าเหยียบอย่าเหยียบด้วยลูกมันแตกออกเลยเห็นบ่น่ะ เอาลอง จะไปลองหันหน้ามาทางผุดติล่ะ
ลองบ่ได้มันตกปัดเขา หนามันน้อย
มาเก็บใส่เลยโอ้นี่ต้นหน่อยๆนี่ล่ะ
ครับ
เก็บใส่เก็บใส่ หันเห็นบ่นั่นในห้อง นี่เก็บใส่ตาล เออเก็บใส่รถ ผ้าหลานผ้า
นี่ยังน่ะ เออ
ปลาคอ
ไม่ยัง
มีทั้งกุ้งมีทั้ง
เก็บเลยลูก กรอบเอา
เอา
โอ้ปลาคอใหญ่
โอ้ย
ถือ ไป ใส่ตา
เจอตรงไหนดิ
ปลา ชื่อปลาอะไรเนี่ย
ปลาคอ ปลาซ่อน เก็บที่ละวีดยายางลุยมันเป็นห้อยตีนมันติลงห้อยตีน อุ้ย บ่แม่นปลาโถปลาทางติ มันต้องไปเอาอันนี้อีก
วิทย์เอา
อ้ามนู่นไปเก็บปลาช่วยป้า
มา
ช่วยแม่
เอามาพี่
ช่วยแม่น้อย เอาตาไป เอามาคือบ่มาเอาวงนี้ก่อน
นี่จับกุ้งได้
เจ้า
เอาทั้งกุ้งทั้งปลา
เออเอาใส่ไปเลยลูก
เอากระตามมา
นี่มากรอบตัวนี้นี่ อุ้ย
เอาวิทย์
โอ้ย
อ่ะมามึง
เลย
อุ้ยนี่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 ยับมาพี่ นี่นี่นี่ อุ้ย ยับมาอีกเอิญ
โอ้ยลม
โอ้ย
หนามันน้อยสอนมาได้
ส่วนบ่ได้ค่ะต้องวิทย์เอา นี่
นี่กี่ฮอนเนี่ยมึง
โอ้ย ไปหอนไปหอน
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs> คอยอาบน้ำ
นี่สักกุ้งเท่ากันนี้เลย
โอ้ยให้เบิ่งนี่พี่น้อง
ได้
เอเล่เลย เดี๋ยวไปล้างอีกรอบหนึ่งเนาะใส่ไป ใส่กระตา
อย่ามาโอ้
เอากระตาเนี้ยไปลูก
ปีนี้มาพี่
เจ้ากระจำให้อ้าวเอออ้าวสิเท่ ไปเห็ดปลาหน่อยกุ้งพี่น้องไปก่อย
เป็นฟังเต็มเลย
เก็บเลยวิทย์
ดูเจอกุ้ง เจอกุ้งเล็ก เจอกุ้งได้บ่
เจอกุ้งได้บ่ <laughs>
โอ้เบอร์อยู่นะ
มันเต้นอยู่ข้างๆเต็มอยู่ กะยะว่า
อย่างว่าพี่
มันมองเห็นคน
มองนี่ก็เต็มอยู่เด้กลัวมัน เออมา
ปล่อยกิน
เดี๋ยวหลังก่อน เรียบปลาเขียงวิทย์
อุ้ย เอาโอ้เก็บเอาเก็บเอาเพราะเบิ่งโอ้พี่ โอ้ย โอ้ นี่
อุ้ยได้หลายไหม
อุ้ยได้หลายเลยเนาะตักเอา โอ้อยากจับหันมาทางพี่ เออ โอ้ย
อยู่บนฝั่งเต็มเลย
นี่แหละครับ หาสอนไปพี่น้อง ปลาหน่อย
หากินหาอยาก
ปลาหน่อยปลาซิว
อีสานบ้านนา
ไปล้างอีกเด้อจะสิเห็นชัด
ไปล้างว่ะต้องล้าง
ต้มหลาย
ไปย่างเหยียบเด้อกรอบมา หูไปกรอบในห้องหุ่นอยู่อันโอ้ นั่นแหละกรอบเอาลูกกวดเอาจังมันสิมาเออ เออยังเรียนเต็มอยู่เนาะ
เอาบ่หมดเนาะ
กุ้งกระเต้นเต็มอยู่
เป็นชาติคุณจะหมด
หลายครับ
เป็นชาติคุณจะหมด หลายวะ
กรอบเอา
นี่มองนี่ก็มีนี่
เออเก็บเอาเลยลูก เก็บจะได้ก็เก็บบ่หมดพี่น้องหลายโพด เออ มันก็สิตายติเนาะ
หลายหลายหลาย สีได้ต้มหรือสีได้ไอ้ก้อย
นั่นเอาในห้องมา เก็บเอาเออ
บ่ขูมาเหยียบหนึ่งเลยต้นยางลบไป
ย่างไปกวดทางสุดอันนี้ค่ะขี้ต้มโลมแห้งเด้อค่ะพี่น้องย่างยาก นี่โอปลาหมอตัวหนึ่งลูก
ไป
นั่นน่ะนอนอยู่
นอนอยู่นะ
นั่นดิ
เห็นเนี่ย
ตายยังยัง
ทำยังไง กินตอนบ่กล้า
หลายโผลมา
เกี่ยวบ่หลอดพ่อตู้
นะ
แม่น
ผ้าเขียวบ่รอดแล้วเอาลงมาบ่ได้ดอกสิมาสอนจะได้ผ้าเขียว
ว่าจะเอามาสอน
น้ำมันบ่มีนะ
สูบจนบกหมด
เออ
มันก็ห้องอยู่นั่นแหละ รถนั่นน่ะเด็กจับอย่าง อู้นี่หลาย
หลายโผดจนเก็บบ่หวาดบ่ไหวล่ะพี่น้องนี่ เอาบ่เบิดดอกค่ะ
ได้ซ้ำนี่แหละ
เอาบ่เบิด
บ่หมดเอาจะได้ก็บ่หมด
เฮ็ดจะได้จังสิเอาหมดเอาบ่หมดดอก เอาได้ทอเอาได้ค่ะ
เที่ยวดอง
อืม
เบิ่งไงมันไปเกาะตรงหุ่นเต็มเลย
ก็ตรงนั้นเขาเฮ็ดกับเขาวเด้มีงานมันก็ไปหา เบิ่งติละแล่นเต็มอยู่เถอะ ปวดโพ
โอ้ยอีกาเนี่ยก็ลองหายเนาะ
เบิ่ง ลอยคออยู่ หลายโปวดพี่น้อง
หลายโผด
หลายโพดโพ
มีแต่กุ้งเหลืองๆเลย
เออตัวหน่อยมันแรงๆอยู่เนาะ
จับปลานี่
อื ด <laughs> มาแต่ละบาทแหม่เอาต้องเอามือส่วนขึ้นจังซี่เบิ่งอุ้ย ไป
มากระตามา
จางมันพี่น้อยได้เอาได้แค่โต๊ะที่เอาได้นั่นแหละ
เอาซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ก็บ่โทษเก็บบ่โทษกินเลย
ทำนี่กับบ่โทษเก็บแล้วค่ะ มันๆค่ะ พาลูกพาเต่าพาหลานมาเก็บปลาซิวมาเก็บอีกุ้งเนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะคอยไป อาบน้ำงามๆพี่น้องมึง
โอ้ย
เอาสำนีพอแล้วมั้ง
ไป
ไปเข้าไปให้นกให้กา
อีกาน้ำรวงไร
ให้ป้าหน่อยมาเก็บซอยเด้อค่ะพี่น้องเก็บโต๊ะอยู่เทิงเทิงเทิง ลุงเปิดแล้วสูบซะ ก็เลยว่าปลาซิวมันหลายเพิ่นให้มาเก็บเอาหลายโผด ให้ป้าหน่อยเก็บได้หลายปานใดเทิง
อุ้ยน้อยๆ
เก็บได้ทั่วที่เก็บได้ค่ะนั่น
นี่
เอาไปล้าง ทั้งหาอยากก่อยอยากเห็ดป้าหน่อยป้าแดกไป มาล้างป้าค่ะพี่น้อง ล้างข้นพร้อม ล้างก็จะไปเก็บ เอาเสื้อด้วยนะล้างหมองเสื้อนั่นน่ะ มันซักออกหันไปหาอ้าวเตียนลูก
วิโอหันดา
เนี่ย ไป งัดตัวโอ้ย ปิด
มันขานี่เด้อพี่หน่อยอุ้ยมันหัวออก
มันหัวออกบ้านแล้วก็
บอมันหัวนั่นเนี่ย
อันไหน
มันมีหูหัวได้จ้ะ
บ่
ทางมันเถอะ เอาหลังในสวิง ต้องเอาหลังในสวิง พี่น้องมึงติล่ะ
วิ่งมันห่าง
หมานๆเลยค่ะ
วิ่งห่างกับที่หัวอีกทีเนาะ
ได้จีโทษเก็บนี่
โอ้ย
เต็มเอเล่โตใสโตงามดีเนาะ
โอ้ย
ผมจะได้
หัวปลาคอ
จะเอาฟวีมาฟวี ของเล่นที่
งามค่ะ
อะไรอ่ะ
ที่
จับ
โอ้ยจูนพูนขาวจูนพูน
ยังเก็บให้เยอะ แน่ๆ จะไปเล่น ด้วย แล้วแม่ต้ม อันใหญ่ ต้มเผาเลย เผาใหญ่
<laughs>
โอ้ปลา
นี่มาเก็บตัวนี้ นี่มาเก็บตัวนี้ใส่แล้ว มือไปตักเอาข้าวเดียวพี่น้อง น้ำเพิ่นบก
คอก่อน
สีใส่กุ้งเพิ่นกับเขาดีอยู่ปลาคอ
ต้มพอดีเลยต้ม
ต้มสดน้ำ ต้องใส่ใน้ตาลจังเพิ่นบ่เต็ม
โอ โอ้ยปลานี่วะ
บอกเอาไว้นั้นก็ อะไรตัวนึง
ได้ปลาชะโดบ่
ปลาคอ
คอ
ปลาคอ ปลาชะโด เขินปลาหยังปลาสา
ตัวหนึ่ง
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาเล็ก ปลาช่อนบ่
ตัวนั้นน่ะปลาหมอ
อุ้ยนั่น
โอ้ย
บงลง
แต่ปลาคอสองตัวพี่น้อง
ปลาเล็กคือปลาช่อนใส่ดู มันยังไม่ออก
ต้มไว้
จะอ่อนเสียหลายเก็บเอาบัดนี้
เก็บตัวบัด
ขอนะ
ก็ต้องไปเก็บทีละโตเนาะค่ะ
ขอนะ นั่นแหละ
เพื่อสิล้างเพื่อสิเก็บแล้วได้พี่น้องเพื่อสิได้เป็ดปลาหน่อย
ไม่เคย
หลายขั้นตอนอยู่บ่คือเฮาใส่ตุ่มเอาเด้
เวลา
ใส่ตุ่มเก็บง่ายแต่ตัวนี้ไปสอนมากก็สิใส่ยากแหน่จักหน่อย
รักไอตัวน้อย จะรักไอตัวน้อย รักไอตัวน้อยบอก
ไปเก็บเอา
ไป
รักไอตัวน้อยบอก
สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องหมานคัก ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเบิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
มึงก่อน เฮ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยกุ้ง
เอาปลาคอใส่หมูเพิ่น
ไปครับลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อย
ไปหน่อย
<laughs> สวัสดีครับ
ซุปนั่นไปใส่ไปลงสาบ่ เก็บมาแล้วก็มาเลือกค่ะพี่น้อง
ใส่ง่าย ใส่ง่ายง่ายเด้นี่หมอนี่
เลือกเอา ไปเอาป่านำกันมาองค์นี้ เบิ่งสิล่ะโอ้งามคักเนาะ ปลาซิวตัวขาวจูนพูนนี่เป็นตาแสบบ่พี่น้อง เฮ็ดปลาหน่อยก็แสบหมกก็ได้ก้อยก็ได้ค่ะ